สวัสดีนะคะเพื่อนพี่สิริ วันนี้จะพาเพื่อนมา ตัดกะเพราแล้วก็บำรุงกะเพรา เนาะ วันนี้มี มีกะเพราที่ออกดอกเยอะมากนะคะ มีอันนี้เป็นกะเพราแดงแล้วก็มีกะเพราขาวอยู่ข้างนอกเนาะนอกนอกรั้ว ก็ได้ออกดอก นี่ ออกดอกแบบนี้ คราวนี้ ก็ต้องตัด ตัดดอก แล้วก็บำรุง บำรุงให้ใบเขา ใหญ่ๆเวลาไปผัดมันก็จะได้แบบอร่อยแบบนี้ ใบใหญ่ๆเนี่ย เห็นไหมนี่เป็นกะเพราแดง แต่ว่าพี่สิริก็เอาไปทำอาหารเหมือนกัน กะเพราแดงเวลาดอก ดอกเขาออกมาก็จะเป็นดอกแบบนี้เนาะเพื่อนๆเนี่ย เห็นไหม เป็นดอกแบบนี้กะเพราแดง ก็จะไม่เป็นสีขาวนะคะ วันนี้จะพามา บำรุง ใบกะเพราให้ใบใหญ่ๆด้วยสิ่งนี้แหละฮอร์โมนไข่ แล้วก็ ป้องกันเพลี้ยด้วย น้ำยาล้างจาน นะ น้ำยาล้างจานและนี่ก็ เป็นน้ำกาแฟน้ำหมักกาแฟ นี่น้ำหมักกาแฟ นะ ไม่ ไม่ได้มีวิธีอะไรที่ยากเนาะ อันนี้น้ำหมักกาแฟ น้ำหมักกาแฟนี่ก็ห้าลิตร อยู่ในนี้ห้าลิตร และที่เป็นฟองนี่พี่สิริเอาน้ำยาล้างจาน น้ำยาล้างจานเนี่ยหนึ่งช้อน นี่นะ น้ำยาล้างจานเนี่ยหนึ่งช้อน ผสมลงไปนะคะนี่ผสมลงไปกับ น้ำหมักกาแฟนี้แหละห้าลิตร เสร็จแล้ว น้ำหมักกาแฟก็ไม่ได้มีอะไรก็เป็น กากกาแฟเนาะ กากกาแฟที่เราทานนี่แหละเพื่อนๆเราก็ไปละลายน้ำนะ ไปละลายน้ำ พอเสร็จแล้วเราก็เอาแต่น้ำน้ำของกาแฟ เอามาห้าลิตร แล้วก็ นำ ฮอร์โมนไข่ นี่นะฮอร์โมนไข่หนึ่งช้อน ใช้ฮอร์โมนไข่หนึ่งช้อน ใส่ลงไป ในน้ำเนี่ยห้าลิตร น้ำกาแฟห้าลิตร เสร็จแล้วเราก็ จะนำไปฉีดพ่นรดราดได้หมดนะคะ ใช้ฮอร์โมนไข่นะ แล้ววันนี้พี่สีก็ จะ อันนี้คือสิ่งที่พี่สิริทำใส่ขวด นี้ไว้แล้วนะ พี่สิริก็จะมาฉีด แต่ว่าตอนก่อนอื่นเนี่ย เราจะ จะไปตัดดอกกะเพราก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนไปอัปเดตต้นมะระที่พี่สิริปลูกเอาไว้เนาะ เราก็จะใช้ ส่วน น้ำกา กาแฟแล้วก็ฮอร์โมนไข่นี่แหละ ไปบำรุง ไปบำรุงต้นมะระนะ ปราบ เพลี้ยด้วยนะ ไม่ให้มีเพลี้ยนี่ พี่สิริก็ตัดดอกกะเพราก่อนนะคะ อันนี้ตัดเลย นะ เดี๋ยวเขาก็แตกใหม่เพื่อนๆ ตัดออกไปเลย ตัดตรงที่เขาแตก มีดอก ตรงที่มีดอก อ่า กับข้าวไปเด้อ ซื้อกับข้าวมั่ง จริงๆแล้วดอกเนี่ย ดอกเนี่ยกินได้นะ เอาไปปรุงอาหารอร่อยมากนะเพื่อน ช่วงดอกเนี่ย เวลาเราตัดเราก็ต้องตัดตรงที่เขาสามารถที่จะแตก โอ้งามมาก ดูสวยไหม นะ แต่งกะเพรา กะเพราแดง ที่ก็จะต้อง ใช้ประโยชน์ได้ ปรุงอาหาร เอาไปปรุงอาหารได้เนี่ย เล็กๆก็ตัดออกไป นะค่ะ เดี๋ยวพี่สีตัดก่อนนะเพื่อน พอตัดเสร็จแล้วเราก็ ใช้ตัว ฮอร์โมนไข่กับ น้ำหมักของกาแฟฉีดพ่นลงไปเลยนะ นี่ เพราะช่วงนี้ จะมีอาการเพลี้ยลายไฟแดงเนาะเกิดขึ้นแล้วก็จะทำให้กะเพราหรือว่าพืชผักในสวนของพี่สิริเป็นอาการมีใบด่างใบหงิกใบเหลืองๆนะ พี่สิริก็เอากาแฟมาแก้อาการก่อน พร้อมกับฮอร์โมนไข่ ฮอร์โมนไข่ก็จะมาช่วย ให้เขาเกิดอาการ เอ่อ เกิดอาการ <laughs> เกิดการแตกยอดแตกใบเนาะ แตกยอดแตกใบในเวลาในระหว่างที่เราตัดแต่งนะ ตัดแต่งพืชผัก ต้นไม้ในสวนเราเราก็ฉีด เราต้องฉีดฮอร์โมน เพิ่มธาตุสารอาหารให้เขาเพื่อที่เขาอ่ะจะนำ เอ่อปุ๋ย จากฮอร์โมนไข่เนี่ยไปเลี้ยง ไปเลี้ยงดูเนาะไปเลี้ยงดูแล้วก็สร้างอาหารในการแตกยอดแตกใบขึ้นมาใหม่นะคะ อันนี้คือ สิ่งหนึ่งที่ เอ่อเราต้องเรียนรู้เนาะเกษตรอินทรีย์แบบเราๆเนี่ย เพราะว่าเราไม่ได้มีน้ำยาเร่งรากเร่งยอดเร่งใบ เราก็ให้ฮอร์โมนไข่ไป นะคะ ให้ฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนนมสดนะคะ หรือจะเพิ่มการ เอ่อ รดราดด้วยจุลินทรีย์เนาะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือจะเป็นจุลินทรีย์หน่อกล้วย นะ ใส่ลงไป เป็นจุลินทรีย์จากกล้วยก็ได้นะคะ เนี่ยสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็พาเพื่อนมาแชร์ด้วยวิธีการ เลี้ยงดูกะเพราเนาะ ตัดแต่งกะเพราเพื่อให้ต้น เขาไม่แก่ไม่เฒ่านะ เราเก็บกินได้นานๆ แล้วก็ใบใหญ่ๆนะคะ เนี่ย แล้วก็ต้นเขาก็แก่มากแล้วเห็นไหม เนี่ย ใบก็จะใหญ่แบบนี้ เราก็จะเก็บกินได้นานๆ เนี่ย ตัดแต่งใบแล้วก็ฉีดพ่นลงไป เห็นไหมคะ ใบเขาก็ใหญ่ แบบเนี้ยสวยงามเห็นไหมคะ เนี่ยกะเพราเราเก็บกินได้ตลอดนะคะ อันนี้ก็เป็น ใบแมงลัก พอเราตัดแล้วนะ เห็นไหมคะ จะมีรอยตัดที่พี่สีตัด ตัดไปปรุงอาหารเนาะ พอตัดเสร็จแล้วเราก็ฉีดพ่นฮอร์โมนไข่ลงไป เขาก็จะแตกยอดแตกใบขึ้นมาใหม่ นะ ให้เราได้เก็บกินงามแล้ว เนี่ย นี่ใบแมงลัก อันนี้เป็นโหระพา พี่สิริเอายอดมาปักชำเนาะ นี่ เอายอดมาปักชำ แตกยอดแล้ว ติดแล้ว เนี่ย แตกยอด อันนู้นก็แตกแล้วนะ อันนี้เป็น ใบแมงลัก ต้นแมงลัก ต้นอีตู นี่ ติดแล้ว แตกยอดเต็มเลย นี่ก็ติดละ อันนี้โหระพา อันนี้พี่สีกำลัง ปักไว้ เนี่ย เอายอดมาปักชำ นะ ปลูก ปลูกแล้วเราก็ต้องขยายเป็นนะเพื่อน ดู อันนี้เป็นต้นมะระ มะระเนี่ยเป็นเมล็ดพันธุ์ที่พี่สิริ ปลูกเองนะ ปลูกแล้วก็เก็บเมล็ดพันธุ์เอาไว้แล้วก็มาโรยๆ ปรากฏว่าเขาก็งอกแล้ว นี่ นี่จะปลูกเยอะๆ อันนี้ก็เป็นกะเพราแต่เป็นกะเพราขาว เมล็ดพันธุ์เขาร่วงก็เกิด พี่สิริจะปลูกไว้เยอะ เพราะว่า เราจะได้เก็บ ได้ผลเยอะๆนะ เพราะหลายๆต้นเราก็จะเก็บได้เยอะๆ อันนี้ก็เป็นใบแมงลักเหมือนกัน นี่เอาเมล็ดพันธุ์โรยๆลงไปนะ ก็เกิด กำลังงาม นะ นี่ นี่ค่ะ กำลังงามแท้งามว่า จะ พริกพริกพริก งามมาก พริกกะเหรี่ยงเนี่ยพอเขาติดลูกดกๆแล้วเนี่ย ต้นเขาก็จะแก่ไวนะเพื่อน เพราะว่าดกมาก ดก อ่ะ หมุนกล้องใหญ่เลย ขออภัยเพื่อนๆ เวียนหัวไปกับกล้องของพี่สิริ ดกมาก ให้มาชมมะระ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 ขี้นกลูกใหญ่ ลูกใหญ่ นี่ ฉีดพ่นลงไป เพราะว่า จะบำรุงให้เขา จะได้ ออกลูกออกดอก ไวๆ นะฉีดพ่นลด ฮอร์โมนไข่ กาแฟ นี่ ปลูกหลายๆต้น ทำค้างแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ นี่เกษตรแบบพอเพียงพี่สิริ งามไหมมะระ รอบนี้คงไม่ได้เก็บทีละสองสามลูกละ น่าจะได้เก็บทีละหลายๆลูก ก็ จะได้กินเยอะๆ งามแล้วนะจ๊ะ ฉีดฮอร์โมนลงไป เพื่อให้เขาได้ออกลูกไวๆนะ นี่ ไม่ต้องไปซื้อตลาดนะคะเพราะว่าพืชผักพวกนี้ เอ่อเป็นผักที่มีสรรพคุณ ดีมากนะ เอ่อมะระ ป้องกัน ต้าน ต้านมะเร็ง นะต้านมะเร็งเชื้อมะเร็งนะคะ แต่ เวลาพ่อค้าแม่ขายเขา เอาไปขายที่ บนแผงเนี่ยเขาจะ ใช้ น้ำยา น้ำยาที่ป้องกันไม่ให้ ไม่ให้ผักเหี่ยว นะไม่ให้ผักเหี่ยว ให้ผักมีความสดนานๆนะ อันนี้ถ้าพ่อค้าไปรับจากสวนผักอินทรีย์ปลอดสารแต่พอมาถึงมือพ่อค้าพ่อค้าไม่ใช่พ่อค้าอินทรีย์ก็จะใช้สิ่งที่ปนเปื้อนนะคะสิ่งที่ปนเปื้อน กับพืชผักที่เราไปซื้อ นะ เพราะฉะนั้น เราปลูกผักกินเองปลอดสารปลอดภัย ปลอดโรคปลอดหลายๆอย่างนะ ก็คือสิ่งหนึ่งที่สิ่งหนึ่งที่สำคัญ ประหยัด นะประหยัดปลอดภัย ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะคะเพื่อน นี่บำรุงพืชบำรุงผักของเราด้วยฮอร์โมนไข่โอ้ย สุขกายสุขใจ เนาะงามแท้งามว่า งามโพดงามโพ แล้วต่อไปก็จะได้เก็บมะระกินแล้วนู่น ใหญ่แล้วนะคะ พริกก็ได้เก็บกินแล้วนะจ๊ะ นี่ ใบแมงลักมีแล้ว ต่อไปก็จะมีพริกจินดา แล้วก็จะพยายามปลูกมะเขือเทศให้ได้เก็บกินนี่ มะระ งอกออกมาเยอะแยะ อ่ะ ไปแล้วนะคะเพื่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า พี่สิจะพาเพื่อนมาทำอะไรก็ไว้ติดตามชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เมื่อยขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีนะคะ